สวัสดีครับ วันนี้มาดูรีวิวชุดเครื่องเสียง Aiwa กันนะครับ ตัวนี้ Aiwa ตัวเครื่องจะเป็นซีรีส์ เอ็น เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ็ม เค ทู นะครับ ส่วนลำโพงนี่จะเป็น รุ่น เอ็น เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ็ม เค หนึ่ง นะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ แต่คนละ คนละรุ่นครับ อ่า นี่จะเป็นรุ่นลำโพงจะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เครื่องจะเป็นรุ่นสอง รุ่นนี้บอกได้เลยว่าเสียงดีจริงๆนะครับ เบสหนักแน่นนะครับ มีปรับเบสได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็ปรับแหลมได้อีกสี่ระดับนะครับ มีภาพนิ่งให้ดูก่อนนะครับ ทั้งตัวเครื่องทั้งลำโพงนะครับ ตัวนี้ ลำโพงมาค่อนข้างจะสวยนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ ดูภาพนิ่ง กันไปก่อนนะครับ แล้วค่อยดูคลิปเสียงเทส อีกทีนะครับ หลังจากจบภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้หน้าจอชัดเจนเลยนะครับ หน้าจอเป็นสองชั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ใช้งานได้ แอมป์ขยาย aux นะครับ แล้วก็ FM นะครับ FM นี่ รับชัดนะ แต่สัญญาณจะเบาหน่อยนะครับ แล้วก็เร่งเสียงเอาได้นะครับ พอฟังได้ ได้ชัดอยู่นะครับ นี่มาดูสภาพตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เอ็ม เค ทู นี่จะเป็นซีรีส์ที่เสียงดีของ Aiwa เลยนะครับ อี คิว นี่ปรับได้อิสระนะ แล้วก็มี อี คิว สำเร็จรูปด้วยนะครับ นี่เป็นสภาพลำโพงนะครับ สเปคลำโพงจะเป็นดอก ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบสามทางนะครับ ตู้ลึกมากครับ ตู้ลึกมากแล้วก็ไม้หนาด้วยนะครับ ทำให้อัดเบสได้เสียงค่อนข้างจะตึบตับเลย นะครับ เดี๋ยวมาชมภาพนิ่งเสร็จแล้วก็มาชมคลิปเสียงกันต่อได้เลยนะครับ ครับ วันนี้มาดูรีวิว เครื่องเสียงกันนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ อันนี้เป็นชุด Aiwa นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องจะเป็นรุ่น เอ็น เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ็ม เค ทู นะครับ ส่วนลำโพงนี่จะเป็นรุ่น เอ็น เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ็ม เค หนึ่ง นะครับ ลำโพงเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่รุ่นสองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ นี่คือให้ผมให้ดูสภาพด้านหลังของเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ลำโพงนะครับ ลำโพงสวยนะ บอกเลยว่าไม่ผุบวมเลยครับ นี่ครับ ส่วนลำโพงนี่ ผิวนี่ติดมาให้ใหม่นะครับ เป็นผิวลายไม้สีดำนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็น มันเป็นคราบนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ FM นะครับ FM นี่รับ รับไม่ชัดเท่าไหร่เบาเสียงเบาครับ แต่ว่ารับได้ดีนะครับ ฟังได้นะครับ แล้วก็ aux นะครับ ใช้ aux นี่นะครับ เสียบ อาร์ ซี เอ ข้างหลังนี่นะ แล้วก็ <coughs> เทปกับ cd เสียแล้วนะครับ นี่คือช่องต่อลำโพงคู่หน้านะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นช่องต่อลำโพง surround นะครับ ซ้ายขวา อันนี้เป็น sub out นะครับ ใช้งานได้ปกตินะตรงนี้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น volume volume aux นะครับ ถ้า aux สัญญาณแรงมากก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สัญญาณเบาลงหน่อย ถ้าเราเสียบ aux สัญญาณมันเบานะครับ เราก็เร่งตามเข็มนาฬิกาไปทางขวานะครับ เร่งให้สัญญาณแรงได้นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ถ้าเกิดต่อพวกบลูทูธพวกอะไรอย่างนี้สิรับได้สัญญาณชัดเจนเลยนะครับ แจ่มเลยนะ อันนี้ช่อง FM นะ ต้องมาเสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่มาชมด้านหน้ากันครับ ครับ มาชมด้านหน้ากันต่อนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า เอ็ม เค ทู นะครับ เอ็ม เค ทู นี่เสียงดีมากนะ ผมบอกเลย แล้วก็ลำโพงจะเป็นรุ่นของ เอ็ม เค หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้ากากให้ดูนะครับ เอ็ม เค หนึ่ง นี่ลำโพง เอ็ม เค หนึ่ง นี่สเปคไม่ถึง หก นิ้วนะ น่าจะเป็นที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ เป็นกลวยกระดาษนะครับ ขอบผ้าอาบน้ำยานะครับ ตัวนี้เป็นขอบผ้าอาบน้ำยานะ เป็นระบบสามทางนะครับ นี่นะครับ ลำโพงกับตัวเครื่องเป็นซีรีส์เดียวกันแต่ไม่ตรงรุ่นนะ ตัวนี้ใช้งานได้บอกอีกทีนะครับ aux นะครับ แล้วก็ FM นะ ตำหนิจะมีตำหนิหน่อยนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กจะมีเสียงออกลำโพงนิดนึงนะครับ ดังตุ๊บนิดนึงแต่ไม่ดังนะครับ ไม่มีผลต่อลำโพงนะ ผมลองผม test แล้วไม่มีผลต่อลำโพงนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสตรงนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ แล้วเราเปิดนะครับ บางครั้งก็จะมีบางครั้งก็จะไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้ามีก็ไม่ได้เสียงดังมากขนาดที่ว่าทำร้ายลำโพงนะ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด test เพลงให้ฟังนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวหาเพลงที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะ ทั้งเบสทั้งอะไรจัดจ้านเลยครับ
เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ ไปทำงานเมืองบางกอกเบื่อคนทางนี้ ไปคลั่งดนตรีเพลงร็อก เพลงลูกทุ่งมันบ้านนอก ว่าเชย ดี
วอลลุ่มไม่รวนนะครับ
แววแววข่าวมาว่าเจ้าลงไฟ แสงสีและสีวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงร็อกที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่หน้าเว ทีวงร็อกหน้าตาดีๆแบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นะ พี่เตือนแก้วตาจากใจ พวกขาร็อกอันตรายส่วนใหญ่มีเมียหลายคน
ขั้นจังหวะหน่อยนะครับ ปุ่มกดตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ กดได้ทุกปุ่มเลยนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มมี T เบสนะครับ T เบสตัวนี้จะเป็นเพิ่มเบสนะครับ ได้สี่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ส่วน บี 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 อี นี่จะเป็นเพิ่มเสียงแหลมนะครับ ได้สี่ระดับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือปิดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะครับ อี คิว ก็ถ้าสำเร็จรูปก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ ล็อกป๊อปแจ๊สอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าปรับ อี คิว เอง ต้องเลือกมาให้ ถึงโหมดตัว M นี่ก่อนนะครับ แล้วถึงจะ ปรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปรับ อี คิว นะครับ นี่นะครับ เลื่อนได้เลย อี คิว เจ็ด แบนด์ครับ ปรับค่อนข้างได้เยอะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Select เลือกโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาลอง FM ดูนะครับ FM นี่สัญญาณมันเบานะครับ แต่ว่าเสียงดังอยู่นะ ปรับคลื่นปรับอะไรได้หมดครับ
ดิฉันจะไล่เลียงให้ฟังนะคะ
เนี่ยนะครับ
ที่แล้วเนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะมัน
น้ำด้วยไฟฟ้าทุกแห่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่
aux ครับ
ท้ายเขื่อนเจ้า
เบสแรงนะตัวนี้ผมบอกเลยครับ สามารถปรับเสียงก้องกังวานได้นะครับเนี่ยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ Aiwa เอ็ม เค ทู บอกเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ